สวัสดีครับ พบกับเกษตรยามว่างนะครับ วันนี้จะพามาดู ที่เราปลูกนะครับ เริ่มจาก EP 1นะครับ เราปลูก ชีนะครับ ต้นผักชีเราปลูก ตั้งแต่ ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ เราปลูกเดี๋ยวเรามาดูกันกำลังขึ้นสวยเลยครับ2แปลงนี้เป็นผักชีนะครับ ส่วนแปลงนั้นเป็น หอมนะครับ เป็นต้นหอม เอาจากหอมแดงนะครับ ปลูกจากหอมแดงนะครับนี่ หอมแดงปลูกกำลังขึ้นสวยเลยครับ ขึ้นทุกหัวนะครับ แต่ว่ายังขึ้นไม่เท่ากันครับ อาทิตย์หน้าน่าจะสวยงามนะครับ แต่ EP นี้นะครับ ผมจะพาไปตัดกิ่งชะอมนะครับ กิ่งชะอมอยู่ตรงฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็จะมีอาทิตย์ที่แล้วผม พาดู มะนาวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นมะนาว ซึ่งจากแต่ก่อนมันจะเป็นหนอนชอนใบ ผมเด็ดใบออกนะครับ นี่คือต้นมะนาว ที่ผมเด็ดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ซึ่งต้นนี้มันจะเป็นหนอนชอนใบนะครับ คือมันจะเป็นใบหยิกๆนะครับ ที่มันม้วนๆนะครับ แล้วผมก็ เด็ดใบออกแล้วก็ผมก็ใส่ ปุ๋ยคือปุ๋ย เร่งดอกแล้วก็เร่งผลนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะครับ1 สัปดาห์ครับ แล้วก็ใบก็แตกยอดขึ้นมาอย่างนี้เลย สาเหตุที่ผมเด็ดใบออกนี่ครับ ซึ่งมันไปแย่งสารอาหารนะครับ จาก ผลนะครับ ซึ่งผักที่กินผลนะครับ เช่นพืช ที่กินผลนะพวกมะนาวอะไรอย่างเงี้ย ให้เด็ดใบออกนะครับ ส่วนพืชที่กินใบนะครับ เช่นโหระพากะเพราอย่างเงี้ยเราก็เด็ดพวกดอกออกนะครับ จะไปแย่งสารอาหารกันนะครับ นี่ต้นนี้เสร็จเรียบร้อย นี่มาดูต้น เนี่ยต้นตั้งแต่อาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนนะครับ ผมได้เด็ดมาแล้วนะครับ ขึ้นสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวก็มีใบนะครับ หลังจากนี้เราจะไปตัดต้นชะอมนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เรียนยาวเลยขึ้นมันขึ้นสูงแล้วนะครับ ผมจะตัดให้เป็นรั้วนะครับ พอเราตัดปุ๊บมันก็จะออก ยอดเต็มเลย เดี๋ยวผมจะไปตัด การตัดนะครับ มัน ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่เราจะเอาระดับไหนครับ สูงเท่าไหนก็ได้แล้วแต่ระดับนะครับแต่ตัด ถ้าที่ดีจะตัดตรงที่มันเป็น ตรงที่เป็นเนี่ยตรงเป็นข้อนะครับ ตัดตรงที่เป็นข้อจะขึ้นมันเวลาขึ้นมันขึ้นแฉกนี้สวยงามนะครับ ตัดเลยปึ๊บ ตัดตรงนี้ปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บ ปลูกได้นะครับชำได้ ต้นชะอมชำได้ เนี่ย หน้าฝนเนี่ย ที่จริงเอาไปปลูกไปชำได้นะครับนี่ ยิ่งหน้าฝนนี่คือเราเอา หน้าฝนนี่คือเราเอาไปเสียบเลยนะครับ เสียบเกิดเลยนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยช่วงนี้เราไป ชำไม่ก็ได้นะครับชำขาย7 บาท8 บาท ต้นชะอม ต่อลำ เดี๋ยวเราตัด ที่จริงยังไม่อยากตัดหรอก เอาไว้ไปชำฝั่งนู้น เป็นรั้ว ที่จริงเราทำเป็นรั้วก็ได้นะครับ บ้านใครยังไม่มีรั้วทำเป็นรั้วก็ได้ นี่ทำเป็นรั้วนี่หมาไม่กล้ามุดเลยคือน้ำมันเยอะเลย เสียบปักไปที นี่แต่ก่อนผมก็เสียบปักหน่อยเดียวตอนแรกนึกว่าขึ้นไม่ยาวขนาดนี้ครับ ตอนนี้ขึ้นถี่เลย เดี๋ยวผมจะไปปักฝั่งโน้นรั้วฝั่งโน้น เลย ปึ๊บอย่างเงี้ยมันก็ดึงน้องครับ อุ๊ย นี่ก่อน โทษทีครับผมลืมใส่ถุงมือเดี๋ยวไปใส่ถุงมือก่อน ที่สวนก็ปลูกหลายอย่างอยู่ครับ นี่ก็เป็น มะละกอนี่มะละกอขึ้นสูงนะครับนี่ดูมะละกอ มะละกอ ใหญ่มาก มะละกอแต่ก่อนต้นสูงยาวมากครับ คือเวลาเก็บเวลาอะไรเนี่ยคือมันแบบ มันสูงนะเวลาเราเก็บแล้วมันสอยยากครับผมก็เลยตัด ตรงกลางต้นเลยครับพอตัดกลางต้นแล้วก็เอาถุงครอบตรงนี้ แล้วก็ตัดเนี่ยมันก็ขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นตรงข้างคือเราต้องการต้นเตี้ยต้นอะไรสมมุติว่าต้นแบบ เตี้ยๆอย่างเงี้ย เราก็ตัดต่ำๆเลยตัดปุ๊บเราถุงครอบเงี้ยแล้วก็จะขึ้นตรงข้างเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูอีก2ต้นเนี่ยมาดูว่ามันได้ผลไหมผมตัด มันขึ้นสูงแล้วผมตัดออกทั้งหมดเลย เนี่ย นี่ แต่ก่อนต้นสูงมากเลยครับเนี่ยผมตัดทั้งหมดเลย เนี่ยเอาถุงครอบแล้วผมก็ตัด นี่ลูกใหญ่เลยครับเต็มเลย นี่ ลูกใหญ่มาก มีเต็มครบเลยครับ ประมาณ3 ปีแล้วผมปลูกนี่3 ปีแล้ว เนี่ย ยังขึ้นเต็มอยู่เลยครับ ถ้ามันขึ้นสูงอีกเราก็ตัด จะกินต่ำๆต่ำสมมุติว่าจะกินต่ำกว่านี้เราก็ตัดต่ำกว่านี้เรียกถุงครอบ ไปเราไป ตัดชมต่อกัน เนี่ยแก่ๆอย่างนี้ เอาไปเสียบเลย ได้ดีเลย แก่ๆ เดี๋ยวเอาไปเสียบฝั่งนู้น ไปเรื่อยๆ ผมก็จะตัดไม่เยอะหรอกครับ ก็จะตัดไปถึงแค่ตรงนี้พอ ส่วนที่เหลือนี่ผมก็จะเอาไว้หน้าฝนหน้าฝนผมค่อยตัดครับตัดแล้วจะไปเสียบทำเป็นรั้วฝั่งโน้น ตัดแค่นี้พอเอาไว้กินที่จริงเดี๋ยวมันขึ้นยอดแป๊บเดียวนี่มาดู ขึ้นยอดแล้ว ตรงนี้มันไม่ได้ตัดครับมันหักตอน ผมไถตรงนี้ เรื่องมันขึ้นยอด แป๊บเดียวครับจะอม พอแห้งเราก็จะกวาดไปเผาตรงนี้นี่เดี๋ยวกองรวมไม่ต้องโคนต้นมันก่อน แห้งแล้วเก็บไปเผา หยุดก่อน หยุดก่อน ตัดชำได้อย่างนี้ครับ ตัดที่เขียง เดี๋ยวผมจะลองชำดู ตัดสูงไหม ยาวไป ให้ไป ชำ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลองตัดไปชำดูนะครับ ว่า ไปรอ ปลูกฝั่งโน้นกำแพงฝั่งโน้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เกษตรยามว่างEP 2 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ EP หน้านะครับ รอติดตามชมนะครับว่าเราจะถ่ายทำอะไร นะครับ รอติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เกษตรยามว่างนะครับสำหรับวันนี้ EP นี้สวัสดีครับ